สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มือนี้กับพี่นะครับเส้นยางตลาดวันบอคือเขาครับ
มันเขาสอบหนึ่งสิกาว่าหนูจะ50พอแล้วมั้ง2 ทุ่มพี่น้อง
2 ทุ่มพี่น้องกำหนดเขาคือเก่า สร้างตุ้ยกับนายกคือเก่าแหละครับผม นี่นะครับ ข้างถนนข้างถนนนะกินข้างถนน แก้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง สุดยอดประเดิมตัวแรก ทองขาวน้อย ทองขาวน้อยครับทองขาวน้อย เอาออกจากกองเขาซะก่อนครับ เริ่มย่างเราได้ก็ต้องเก็บซะก่อนพี่น้อง หน่อยใหญ่บ่เรียกเอาสร้างตัวเอาเพื่อนครับ
ซอยซอยซอยมาเบิ่งอันนี้ของแท้เขาต้อง
โอ้เดี๋ยว ไปเบิ่งสร้างตัวก่อนครับพี่น้อง สุดยอดสร้างตัวมาของแท้มาท่าน ยิงเอายุกกองเขาผมเสยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเขาย่างเบิ่งสร้างตัวก่อน
เดี๋ยวที่นี่มัน
สุดยอดเลย
เดี๋ยวคอยที่น้ำมูเนี่ย
โอ้พี่ครับพี่น้องแต้มแรกสร้างตัวเอาแล้วครับ สร้างตัวจัดหนักแล้วครับโอ้โหสุดยอดเจ้า ไปกันต่อครับพี่น้องใส่บิ๊กใส่บิ๊ก เรียบร้อยครับพี่น้อง คุกครับคุก โอ้เจ้าครับเจ้า โอ้ถูกไปปาก โอเคครับ สุดยอดครับเจ้า เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้สวยสวยสวย เจ้าเลยครับไปกันต่อครับผม เรียบร้อยครับ ใส่มินิใส่มินิ สุดยอดพี่น้อง เจ้าครับเจ้า กองนี้ก็เห็นครับพี่น้องเดี๋ยว จัดการไปอีกกองต่อเลยครับ ทองขาวคือกันครับ มันเก็บอุปกรณ์เขากันครับผม รายการ ทองขาวหลายซะเหลือเกินครับข้างทางนี่ เดี๋ยวเขาของเบิดก่อนนะครับ เราก็เลยต้องเก็บ โอ้ลมแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ บ่แจ๋วปานใด ก็ได้อยู่นะครับเห็นหนูสองเห็นหนูคุกสองตัว ได้มาตัวหนึ่ง แต่คนก็เล่นครับ ไม้นี่เป็นไม้มหาชนครับข้างทางผู้ใดผ่านมาก็สั่นตอก แต่มื้อนี้บ่สั่นตอกครับกองเขาอย่างเดียว เจ้าเอาครับถ้าเบิ่งหนูทองขาวตัวนี้มันจะหนีบ่ คันบ่หนีเราก็ยิงนะครับผม อยู่กองข้างๆกันครับยืนหม้องเดียว อุปกรณ์เรากับปืนยิงปลาครับ ยังอยู่นะครับผม ถือกูไกลปะครับ ไปจ่อย โอ้ย ใจเย็นโพดครับผมก็ได้ โอเคครับไปกันต่อครับผม เรียบร้อยครับผม อย่าว่าหลุดนะครับ โอ้หลุดโอ้บ่หลุดบ่หลุด ปลาขาวพอแล้วครับ ปลาขาวน้อย เจ้าครับผม เจ้าครับทองขาวก็เก็บก่อนครับผม ไปกันต่อครับจวด ปลาอย่างงูพี่น้อง ยิงไว้ก่อนนะครับ ถือว่าเนาะ บ่ถือครับผม เฮ้ย เอาปลาคอให้ได้นะ เอาถือน้องถืออยู่ครับผมดิ้นอยู่ ปลาเข็งครับโอ้ ปลาเข็งเลยครับ คอไปจ้อยโอ้ยเสียดายดิ ยิงไปยิงปลาหมอแล้วยังเห็นปลาคอครับ ปลาคอตัวนึง นี่ครับ ปลาหมอใหญ่ครับพี่น้องปลาหมอใหญ่ คอตัวใหญ่เลยครับข้างในเมื่อกี้นี่ไปจ้อย โอเคครับไปกันต่อครับผม เรียบร้อยครับผม ได้ใจว่ามีท้องขาว ตัวน้อยครับท้องขาวครับผม ได้พี่น้องท้องขาวจัดไปหลายตัวแล้วมื้อนี้ หนูพุกหัวจะจัดไปตัวเดียว ไปกันต่อครับผม เรียบร้อยครับ ท้องขาวหรือเปล่าครับพี่น้อง สร้างตัวอยู่ไปเบิดแล้ว ได้ยิงแต่ท้องขาว โอเค เรียบร้อยครับผมไปกันต่อครับเจ้า โอ้เรียบร้อยครับนายกจัดไปแล้วครับโอ้ถิ่มปืนเลยนายกนี่ ได้หนู โอ้ ดึงออกมาดึงมา ระวังหลุดระวังหลุดไปลงไปเอา ไปนะครับนายกจัดการนะครับ เฮ้ยงวนหลุดหรือบ่คือเงียบแท้
บ่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
โอ้ ไปเอาถอนค่ะคุยโทรศัพท์ไร โอ้นายกนี่ สิพี่น้องคือเงียบแท้ น่าจะใส่วิกอยู่ครับฟังเสียงหนูพุกแน่นอน ไปแล้วครับเป็นตาดากคนหมุนยุ่นๆอยู่ในหุ่นนะครับ ติดตามรับชมกันด้วยครับผม วานสิตัวน้อยตัวนี้ทำไร ฝีมือนายกน่าจะตัวแรกของเพื่อนครับมือนี่
แฟนเขาอยู่เด้อ
เอาไปเฮ้ย ไงบ่ไงบ่
กันดิ
โอ้รายการอยู่ท่านครับผม เอามาลุ้นกันครับ ยิงหนูได้ทีมรถปืนเนาะนะโยกกระไดโอ้ปืนบักยางงามมันมาทิมไปทั่วทีบอยู่ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วโอ้ พี่น้องใส่บิ๊กของเพิ่นได้ครับใส่บิ๊กเลยนะครับมือนี่ เจ้าเจ้าเจ้าครับพี่น้องโอ้พูดหน่อยพูดหน่อย สรุปผลงานครับพี่น้องครับผม นี่นะครับผลงานมือนี้ครับ ในเวลากลับบ้านไปเฮ็ดกับข้าวแล้วครับ ฝากติดตามรับชมกันด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม
แจ๋ว
ไปเลยครับพี่น้องกินข้าววันนี้ แจ๋วออมหนูครับออมหนู
ตำบักหุ่งมีบ่
จวดฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยครับผม สวัสดีครับ